มาเล่าสู่ฟัง มาเล่าสู่ฟัง บ่นจมอะไรอีกเนาะ เรื่อง คนทุกวันนี้ ไม่มีความเกรงอกเกรงใจ ทุกวันนี้เกิดปัญหาคน ไม่เอาใจเขามาใส่ใจเรา ไม่มีความเกรงอกเกรงใจ บ้านใกล้กันนี้ มีเพื่อนบ้านดีก็ดีไป มีเพื่อนบ้านไม่ดีก็ ปวดหัว ถ้าบ้านติด กับบ้านคนที่เป็น มี กิจการครอบครัวซ่อมรถอะไรนี่ เสียงซ่อมรถเสียงเบิ้ลรถตลอดมอเตอร์ไซค์ปิกอัพรถเก๋ง มีบ้านติดกับบ้านเครื่องเสียง เขาก็เปิดเครื่องเสียงทั้งวัน เขามีความสุขจัง เปิดทั้งกลางวันกลางคืน มีบ้านติดกับ นักแข่งรถก็ ขี่รถเข้าออกเดือดร้อนชาวบ้านทั้งปีทั้งชาติ เบิ้ลอยู่นั่นแหละ มีบ้านเลี้ยงหมูเลี้ยงหมา เลี้ยงไม่ใช่เลี้ยงธรรมดาเป็นฝูง เห่าอยู่ทั้งวัน หอนอยู่ทั้งวัน มีบ้านติดคนเลี้ยง ไก่ก็ บ้านไก่ชน ก็วุ่นวายรถวิ่งเข้าวิ่งออกทั้งวัน บางทีก็ไก่ไปเขี่ย แปลงผักเขา ลงไร่ลงนาเขาหว่านข้าวไปเขี่ยของเขา มีที่นาที่สวนติดกับพวกเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็ ปลูกอะไรไว้ก็ไม่รอด ว่ากันมากก็ทะเลาะกัน ไปสร้างความเดือดร้อน วัวควาย มีที่ติดกับพวกเลี้ยงหมูก็ เหม็นแต่ขี้หมู หมูร้องอีดอีดทั้งวัน มีบ้านติดอู่ซ่อมรถมีบ้านติดโรงเรียน เออ ก็เสียงอึกทึกครึกโครม ของพวกเด็กๆพวกนักเรียนวัยรุ่น มีบ้านติดวัด ก็มีแต่งานเปิดแต่เครื่องเสียงใหญ่ๆ แห่ อะไรต่ออะไร มีบ้านติด ถนนก็ เป็นที่รวมของรถ ทั้งสิบล้อไม่สิบล้อขนดินขนอะไรวิ่งฝุ่นตลบอบอวน อืมเป็นที่แข่งรถของพวกวัยรุ่นก็มีบางที่บางแห่ง ดึกดื่นค่ำคืน มีบ้านติดโรงสีก็ สีข้าวฝุ่นตลบอบอวน เออ มาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาก็ ปลูกนู่นปลูกนี่มาอยู่บ้านหน่อยกลับมาก็ข้าวของเสียหาย ปลูกอะไรไว้ อืม เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไว้หมาเข้ามาก็กัด เรียบ จุกจิกทั้งในเมืองทั้งบ้านนอกจุกจิกปัญหาจุกจิก บางทีก็ที่ใกล้กันก็ นี่ปลูกต้นไม้ไว้ก็ เออเบียดต้นไม้โตมาก็เดือดร้อนกัน เบียดเบียนกัน ขยับที่กัน ขยับรั้ว ล้ำเขตเส้นเขตแดนกัน สร้างกำแพงก่อกำแพง บางที่ก็ถมดิน ถมดิน ไหลไปที่คนอื่นฝนตกมาน้ำไหลไป อืมควบคุมไม่ได้ ปัญหาจุกจิกของสังคม น่าเบื่อหน่าย เออเล่าสู่ฟังจมจมจม